สวัสดีครับผมติวเตอร์อ๊อด ปั้นออนไลน์ออฟไลน์วันนี้ผมติวเตอร์อ๊อดมีเรื่องที่จะมาเล่านะครับเป้าหมายในการเพิ่มเพื่อนก็บอกว่าอย่างนี้ TikTok ชอบอะไรล่ะจ๊ะ TikTok ชอบอย่างไหนคุณต้องรู้ อันที่หนึ่ง กดติดตามเพื่อนเมื่อเข้าไปดูคลิปเพื่อน อันที่สอง นะครับ กด แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เพื่อนเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะ อันที่สามนะครับ กด แชร์ นะครับ อันที่สี่ กดรูปหัวใจนะฮะ ให้กับเพื่อนเนี่ย TikTok ชอบ นะฮะอันที่ห้า เมื่อเวลาเราจะโพสต์คลิปของเรา ไม่ใช่โพสต์เสร็จแล้วสะบัดก้นออกจากแพลตฟอร์ม TikTok อย่างนั้นไม่ได้ TikTok ไม่เชื่อต้องอยู่ดูแล คลิปของเราอย่างน้อย 2-3 รอบแล้วก็ดูคลิปซ้ำๆหลายๆรอบแล้วก็ แชร์นะครับกี่ข้อแล้วครับเนี่ยนะครับ นะไปรับไปเองนะแล้วก็แชร์ให้เพื่อน ทำอย่างนี้ได้ไหมเป้าหมายคุณจะเพิ่มเพื่อนแล้วก็จะมีเพื่อนมาหาคุณ